ค่ะพี่ very good happy
แต่ไม่ไปเซชูหน่อย
อ่า ห้าร้อยล้านพันล้าน
ดีนะครับมาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับนำแสดงโดยบาสสุรเดชเพิร์ธ PerthTanapon แล้วก็นิกคุณาธิปนะฮะยังไงก็เลิกดีก็เลยมาถือถือโอกาสบวงสรวงกันเลยนะฮะก็เป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกดราม่า comedy เต็มไปหมดฮะทุกแนวรวมเต็มไปหมดแต่จะจะจะหนักแน่นเป็นภาพยนตร์ที่หนักแน่นคนละสไตล์กับพี่ที่พี่เคยทำมานะครับเป็นจริงจัง real หน่อยนะครับก็มาดูชีวิตความรักระหว่างเพื่อนชีวิตความรักระหว่าง เอ่อเอ่อผู้คู่พระคู่นางอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องต้องไปดูแล้วประกันได้ว่ามีครบทุกรสชาติแน่นอนครับผม
มีขายจิ้นจิ้นชายวายวายไหมคะ
อันนี้ขายจิ้นไม่จิ้นไปดูเองในหนังนะครับแต่คิดว่าน่าจะโดนใจคนคนยุคนี้ประเภทแฟนคลับเอ่อแฟนคลับเขาเรียกหนังอะไรวะซีรีส์แฟนคลับวายนะครับแล้วก็พวกจิ้นทั้งหลายน่าจะชอบนะครับครับผมฮะ
ทำไมถึงมาเลือกเป็นบาสกับเพิร์ธแล้วก็นิก
บาเพิร์ดและนิกเลย
อ๋อก็คือตอนแรกอะเราวางวาง บาสกับเพิร์ธไว้แล้วนะฮะแล้วก็พอดีคุยกับนิกก็เลยเออเล่นไหมก็ลองเล่นลองไปดูบทบาทหนึ่งของอีนิกแล้วก็เอ้ยบทบาทหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งของนิกแล้วก็บทบาทหนึ่งของเพิร์ธกับบาสซึ่งซึ่งจะไม่เคยเห็นในในซีรีส์ซีรีส์วายซีรีส์วายมาก่อนเลยนะฮะจะเป็นจะฉีกแนวทั้งสองคนไปเลยจะเป็นจะเป็นอีกคนนึงไปเลยครับผม
อ่ะบาสเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
บาสเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ ก็ดีใจครับผมที่ได้ เล่นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่แบบเล่นเต็มนะครับผมแล้วก็
ดัง
อ่าได้เล่นกับน้องเพิร์ธก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันจริงๆก็ร่วมงานกันบ่อยนะครับผมก็รอบนี้ก็เป็นหนังยาวเนาะแล้วก็ครั้งแรกเหมือนกันใช่
แตกต่างจากซีรีส์หรืออะไรแตกต่าง
แตกต่างครับผมเพราะว่าบทบาทที่ได้รับมันไม่เหมือนกันเลยคือปกติเราจะอยู่ในมหาลัยเป็นเด็กอะไรปีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันแบบมันพลิกไปเลยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผม
อ่ะเพิร์ธเหรอคะ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าอันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยที่ได้เล่นฮะก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับพี่พศด้วย
อ่า
แล้วก็กับพี่บาสแล้วก็พี่นักแสดงทุกคนด้วยครับ
ครับ
อ่ะกลับมาที่นิกได้กลับมาร่วมงานกับพี่พศอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลยปีกว่าครับผมก็ได้มีโอกาสได้คุยได้เคลียร์ใจกัน
เป็นไงคะเรื่องนี้จะแตกต่างจากที่เคยเล่นกับพี่พศยังไงบ้าง
ได้จ้ะ
ก็ก็แตกต่างครับผมก็เรียกได้ว่าพลิก character เลยนะครับผมก็ก็ให้ไปติดตามในหนัง
หลักๆเรื่องนี้มันจะพูดถึงอะไร
อ๋อพูดถึงพูดถึงความรักครับความรักทุกเพศทุกวัยแล้วก็ความรักของของทุกคนในโลกบนโลกใบนี้นะครับแล้วก็พูดถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นยังไงหรือว่าคุณจะยังไงแต่อย่าลืมทำดีนะฮะเพราะว่าการทำดีนี่มันมันมันดีที่สุดแล้วในชีวิตแล้วก็เอ่อ มันเป็นหนังที่ที่ต้องไปดูอ่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่บอกได้ว่าว่ามันมันต้องดู ทำไมคุณต้องดูหนังเรื่องนี้แต่เราอยากให้คุณไปดูแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคุณต้องดูหนังเรื่องนี้ครับผม
สไตล์การทำงานยังเป็นแบบพี่พศไหมมีเขียนบทในกองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีมีมีนิดหน่อยครับมันก็ผสมกันไปเพราะว่าเขียนบทอะไรพี่ทำมาสี่สิบกว่าเรื่องก็สไตล์นี้หมดนะแต่ก็ออกมาออกมาดูรู้เรื่องสนุกสนานเฮฮาร้องห่มร้องไห้กันได้นะครับก็ลองดูกันนะครับเพราะว่าสองคนนี้เขาก็ใหม่กับสไตล์พี่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชินครับครับผมเพราะว่า เพราะว่าต้องเคี่ยวเข็นกันนะฮะเพราะว่าไม่ปล่อยออกมาให้ให้กระลองกองแกงแน่นอนครับผม
น้องน้องเคยได้ยินวีรกรรมอะไรของพี่พศในการทำงานของเขา
อ่าดุฮะแต่ว่าจริงๆแล้วพอได้ทำงานกับพี่พศก็ไม่ได้ไม่ได้ดุแบบที่ที่ทุกคนคิดครับผมก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งครับผมแล้วก็คอยให้คำแนะนำที่ดีครับผม
อ่า
คือได้ยินคำร่ำลือมาบ้าง
ครับดุมากครับอันนั้นคือคำล่ำลือครับ
ไม่
<laughs>
คือคือจริงๆเวลาทำงานน่ะดูแต่เวลา
จริงจังจริงจัง
เออแต่เวลาทำงานน่ะดูจริงจังเพื่อที่จะให้งานมันเสร็จเร็วเพราะว่าถ้าทำงานช้าเงินมันก็หมดไปช้าหมดหมดเร็วเราก็เลยต้องตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดนะเพราะว่าการแสดงเนี่ยมันแสดงได้สองสามครั้งนะเทคได้แต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราต้องเอาให้ที่สุดนะเพราะว่าเราก็ต้องคัดอันที่ดีที่สุดออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ครับ
เรื่อง
ครับผม
ครับ
นี้วัยรุ่นหมดแต่มีพี่หญิงโผล่มา
อ๋อพี่หญิงมาเล่นเป็นครูแนะแนวครับเป็นอาจารย์แนะแนวให้น้องบาสนะเป็นครูแนะแนวให้น้องบาสนะเพราะว่าเออก็ต้องไปดูในเรื่องครับผม
เป็นไงคะพี่หญิงทำมาตรงกลางมาไหม
พี่หญิงมาตรงกลางก็ได้
อ่ะใช่ครับ
ขอโทษนะคะ
อุ้ยก็หน้าเด็กกว่าฉัน
กับการทำกลับกลับมาเล่นหนังค่ะพี่หญิงเป็นยังไง
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พศที่ให้โอกาสกลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำงานกับพี่พศ
หายไปนานไหมคะ
หายไปนานค่ะ ก็หลายปีแล้วค่ะ
อืมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าหนังดราม่าเราก็จะนึกถึงพี่หญิงนี่แหละเพราะว่าร้องไห้เร็วไม่เสียเวลา
ค่ะ ค่ะ
คือทำงานมาตั้งแต่วัยรุ่น
ใช่ อันนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่
ค่ะ
เรื่องนี้จะเป็นยังไงคะของ
ก็เป็นครูแนะแนวเป็นอาจารย์แนะแนวคอยคอยสอนให้สองคนเนี้ยเอ่อทำความดีรู้จักสังคมเป็นยังไงเป็นยังไงคอยตัดสินปัญหาเขาจะคอยแนะแนวตลอดเวลาฮะ
อืม ทุ่มทุนไปเท่าไหร่คะพี่พศอันนี้
โอ้ยทุ่มทุนเยอะครับเพราะว่ามีสามสามหุ้นร่วมกันครับผม
ร้อยล้านไหมคะ
ก็ ก็ขอให้ได้ร้อยล้านแต่ลงทุนไปอาจจะไม่ถึง
อ๋อ คาดหวังจริงๆเท่าไหร่ เออ
ไม่คาดหวังอะครับคาดหวังให้คนดูเยอะๆเราก็อยากให้แฟนๆต่างประเทศมาช่วยกันดูด้วยนะฮะเพราะว่าเราก็ทำเผื่อคนต่างประเทศด้วยทำเผื่อคนไทยที่น่ารักทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับครับผม
เริ่มเปิดกล้อง
เปิดกล้องวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวานี้แน่นอน
ฉายเมื่อไหร่
ฉายสิบสี่กุมภารอบเพชรนะรอบรอบพิเศษนะฮะแล้วก็ฉายจริงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
เดือนสามเดือนทันเหรอพี่
โอ้ยหนังพี่ทันครับ ทันแน่นอนแล้วออกมาดีได้รับประกันครับผม
ใช่ค่ะ
ทัน
ถ่ายธันวาพจน์
คือนักแสดงต้องรักษาตัวเองดีๆ
ใช่
เลย
ใช่ นักแสดงก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ พร้อมที่จะมาเวลามากองก็ต้องพร้อมเสมอ
เออ
นะเพราะว่ามันไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นที่กอง
อ่าเอาฝาก
เตรียมใจมาแต่รับประกันได้ว่า สนุกแน่นอนครับผม
อ่าฝากหน่อยแล้วกัน
ยังไงก็ฝากเอ่อ ฝากภาพยนตร์เรื่องเอ่อบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงด้วยนะครับ สาวๆคู่จิ้นคู่วายทั้งหลายก็อย่าลืมอย่าลืมติดตามกันนะครับ จะฉายเดือนกุมภานี้นะครับ ยังไงก็อดใจรอนิดนึงดูฝีมือภาพยนตร์เรื่องแรกของบาสแล้วก็เพิร์สนะครับ แล้วก็การกลับมาของนิกคุณาธิปนะฮะยังไงก็ฝากด้วย ขอให้เอ่อขอให้เฮ้ยคุณขอให้ใคร ขอขอ ให้ทุกคนที่มาชมประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ